สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็ในเกม Arcadia Breath of the Land เกมมือถือแนว MMORPG กราฟิกสวยงาม มาใหม่ของทางค่าย X seven Game ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ เล่นได้ทั้งสองระบบนะ ทั้ง iOS และ Android ทาง X seven Game นะผมได้ทำการแจก หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือว่า สามพัน บาทไทย จะเป็นบัตรเติมเงินฟรีนะครับผมแจกทุกวันนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกัน แล้วก็เข้าสู่เกมพร้อมกันเลยครับ พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกมแล้วนะครับผม สิทธิพิเศษที่เราจะได้รับนะครับ จะได้รับคูปองเงินสดฟรี หกร้อยสี่สิบแปด หยวน หรือเท่ากับ สามพัน บาทไทยนะครับผม เป็นคูปองเติมเงินเนาะ แจกทุกวันนะครับ แล้วก็จะได้รับส่วนลดทุกแพ็คเติมเงิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า แล้วก็ได้รับ gift code เนาะ สามโค้ดนะครับ อ่า นี่เลยครับผม gift code แล้วก็คูปอง หกร้อยสี่สิบแปด หยวน แจกทุกวันนะครับ อ่า แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผม ให้ทุกคนมากดดาวน์โหลดเกมตรงคำว่า Open นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ จากนั้นกดคำว่า Open เพื่อเข้าเกมได้เลยครับ ณ ปัจจุบันจะมีให้เราเลือกเล่นทั้งหมด สี่ อาชีพนะครับผม อาชีพแรก Swordsman นะครับ เลือกได้ทั้งชายและหญิงนะครับผม ไม่ล็อกเพศนะ แล้วก็จะมี Preview Skill นะครับผม ทั้ง สี่ สกิลหลักๆของสายอาชีพเนาะ นี่เลยครับผม มี Preview Skill เนาะ นะครับ สามารถอ่านรายละเอียดสกิลได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็เกมนี้ครับผมเราเล่นถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มันจะมีระบบให้เราเปลี่ยนคลาสเนาะ แล้วก็เราสามารถสลับเปลี่ยนคลาสไปเป็นอาชีพอื่นๆได้นะครับผม อ่า ถัดมาครับผมอาชีพ Sharpshooter ผมหรือว่ามือปืนนั่นเองนะครับ ไม่ล็อกเพศนะครับ เลือกได้ทั้งชายหญิงนะ แล้วก็จะมี Preview Skill เหมือนกันนะครับผม นี่เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด อาชีพถัดมาครับผมนักบวชนะครับผมจะใช้ค้อนเนาะเป็นอาวุธนะครับผมนะครับ ก็จะมีสี่สกิลเหมือนกันนะผมแล้วก็ไม่ล็อกเพศนะ เลือกได้ทั้งชายหญิงนะครับผม อาจจะเป็นพวก พระเนาะพวกสายฮิวอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับ อาชีพนักบวชนะครับ ถัดมาครับผม นี่เลยครับผมนักเวทนะครับผม อ่านักเวทผมแน่นอนครับผมมี skill ไฟแล้วก็น้ำเนาะน่าจะ อ่าเกี่ยวกับพวกธาตุนะครับผมนี่ skill ครับผมสี่ skill ไม่ล็อกเพศนะครับ เลือกได้ทั้งชายหญิงนะครับผมอ่าลองเลือกเล่นดูนะทุกคนเนาะมันมีให้เราอ่านสกง skill อยู่เนาะ ว่า skill แต่ละ สายอาชีพนะครับผมมัน แรงหรือไม่แรงเราสามารถอ่านได้นะครับผม อ่าผมขออนุญาต เลือกเป็นอาชีพมือปืนแล้วกันนะครับผมโอเคครับ เลือกเพศชายครับผม แล้วก็กดไปที่ขั้นตอนถัดไปนะครับเราสามารถตกแต่งนะครับผมทรงผมแล้วก็ หน้าตาของ อ่าตัวละครเราได้นะครับผมเนาะอันนี้มันจะ เซตให้เราอยู่แล้วนะครับโอเคเลือกเสร็จก็กด ขั้นถัดไปครับผมอ๋อสามารถเลือกได้นะทุกคนนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถตกแต่งสีผมได้เนาะ นะครับอลองตกแต่งดูนะครับผมหน้าตานะครับตกแต่งได้ สีตาก็ตกแต่งได้เหมือนกันนะครับผม โอเคครับตกแต่งเสร็จแล้วก็กด กดตั้งชื่อตัวละครแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลยครับ โอเคครับผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมและระบบ gameplay นะครับผม บอกเลยครับผมเกมนี้กราฟิกโคตรสวยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นนะครับผมทุกคนมาที่ quest ซ้ายมือตรงนี้ครับผมมันก็จะมีพวก quest หลัก quest รองเนาะให้เรากดทำได้เลยครับผมนี่เลยเห็นไหมมันก็จะเดิน quest ให้เราอัตโนมัตินะครับ เกมนี้ Full Auto นะครับผมนะ ให้มันเดิน quest ให้เราเองนะครับ ก็จะไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี เนาะนะครับรับ quest ส่ง quest อะไรพวกนี้เนาะ เห็นไหมครับ ทำ quest ต่างๆนะ พูดคุย เอ็น พี ซี นะครับ แล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับผม ให้เราไล่ทำให้หมดนะครับผมพวก quest หลัก quest รองตรงนี้เนาะสำคัญมากนะครับผมนะมันจะช่วยให้เราดันเลเวลของตัวละครของเราเนาะ พอเราครับผมทำ quest หลักเสร็จหมดแล้วเนาะให้เรามาที่ สมุดตรงนี้ครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมประจำวันที่เราต้องทำภายในหนึ่งวันนะครับผม ไล่ทำให้หมดเลยเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็น quest เอ็กซ์ พี dungeon อะไรต่างๆตรงนี้นะครับ กดกดไปที่ไปยังตรงนี้เนาะ มันก็จะพาเราไปทำ quest นะครับผม อ่าภายในหนึ่งวันเราต้องทำให้ครบทุกอันนะครับแล้วก็หอประชุมตรงนี้ครับผมก็จะเป็นอีเวนต์ dungeon ต่างๆนะครับมันก็จะมีปลดล็อกอยู่เนาะ มันก็จะมีเวลาบอกอยู่นะครับผมว่ามันเปิดเวลาไหนนะครับในส่วนนี้สำคัญมากนะทุกคนมันจะ drop ของที่ rare มากนะครับผมในส่วนนี้เนาะ แนะนำให้เข้ามาทำนะครับ ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จแล้วผมเราก็จะได้รับพวกทรัพยากรตรงนี้เห็นไหมครับ ที่เรียงกันหกช่องตรงนี้เนาะเราก็สามารถอัปเกรด สมุดตรงนี้ได้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับกดอัพได้เลยนะ มันก็จะช่วยให้เราดันค่าพลังได้ดีมากนะครับ พอเราทำ quest กิจกรรมประจำวันเสร็จแล้วผมให้เรามาที่ อ่าบอสโลกตรงนี้ครับผมที่เป็นรูปมังกรตรงนี้กดที่เข้าไป ก็จะมีบอสโลกแล้วก็บอสส่วนตัวนะครับผม ก็เหมือนเกม เอ็ม เอ็ม โอ ทั่วไปเนาะ ที่เราต้องเข้าไป ตีบอสนะครับผมเพื่อหาพวกอุปกรณ์นะครับ พวกนี้เนาะ อ่าบอสโลกครับผมมันก็จะมีชั้นต่างๆเนาะ สูงสุดอยู่ที่ หลายชั้นอยู่นะของผมปลดล็อกอยู่ที่ชั้นที่สามนะครับผม อ่ามันก็จะ drop พวกอุปกรณ์สองดาวสีแดงอะไรพวกนี้เนาะนะครับ บอสแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนนะมันจะมีเลเวล ของบอสอยู่เนาะ ผมแนะนำนะผมให้เราท้าทายตามที่เลเวลของเราใกล้เคียงเนาะ นะครับ ไม่แนะนำนะครับผมถ้าเลเวลของบอสนะครับผมมันเยอะกว่าก็ไม่แนะนำนะอาจจะแตกได้นะครับผม อ่าบอสโลกนะผมเราจะเข้าไปแย่ง การทำ damage กับคนอื่นเนาะถ้าเราทำ damage ได้สูงสุดนะครับก็จะได้รับ item พวกนี้มากขึ้นนะครับผม อ่าบอสส่วนตัวนะครับผมตรงนี้ก็เราไม่ต้อง ไปแย่งตีกับใครเนาะตีคนเดียวเราชิวๆนะครับ มันก็จะ drop พวกอุปกรณ์ต่างๆ เหมือนกันนะครับผมนี่เลยเนาะ บอสแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ลองเข้ามาทำดูนะครับผมตรงนี้เนาะสำหรับบอสโลกแล้วก็บอสส่วนตัวนะครับ อ่าต่อไปเรามาที่ตรงนี้ครับผมที่เป็นรูป ง่ามตรงนี้เนาะกดที่เข้าไปนะครับผม อ่าตรงนี้ก็จะเป็น dungeon นะครับผมหรือว่าการไต่หอคอยนั่นเองนะครับ ถ้าเรานะผมทำครบเนาะเราก็จะได้รับ นี่ครับ จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม ใส่แบบเท่ๆเลยนะครับ อ่ามันจะมีให้เราลงแบบคนเดียวแล้วก็แบบสร้างทีมเนาะนะครับแบบโซโล่แล้วก็ปาร์ตี้นะ นะครับผม นี่เห็นไหมครับจะมีหอแห่งวิญญาณเนาะ นะครับเข้ามาตีได้นะครับผมตรงนี้เนาะจะ drop พวก item ต่างๆมากมายนะครับ อ่าสำหรับเกมนี้ก็จะมีระบบกาชาปองด้วยนะครับทุกคน มาที่ตรงนี้ครับเห็นไหม ที่เข้าไปนี่เลยครับผม กาชาปองในการสุ่มหาสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะจะมีสามตู้นะตู้แรกจะเป็นตู้ อ่าการันตีสัตว์เลี้ยงหน้าตู้นะครับผมระดับ ยู อาร์ เนาะ นะครับตู้ที่สองจะเป็นตู้ทั่วไปนะครับผม การันตีตัวละครหน้าตู้เหมือนกันนะครับ ตู้ที่สามจะเป็นตู้ อ่าเชิญเพื่อนเนาะตรงนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ครับผมเราจะได้รับ ตั๋วกาชานะครับผมในช่วงแรกเนาะ ได้รับประมาณหนึ่งร้อยใบนะครับผมอันนี้ผมเปิดไปแล้วนะ เราสามารถสุ่มได้เลยนะครับ อ่าสุ่มแนะนำให้สุ่มให้ได้พวกสัตว์เลี้ยงธาตุแสงมืดเนี่ยผมมันจะดีกว่านะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มดู แอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับ กดข้ามไม่ได้นะ ลองดูผมถ้าออกสีแดงไปว่าได้ ยู อาร์ นะอ่าสีส้มครับผมน่าจะ อ่าน่าจะได้ เอส เอส อาร์ นะครับผม อ่า เอส อาร์ มาหนึ่งตัวครับ เอส อาร์ เอส อาร์ ครับ นี่ เอส เอส อาร์ นะครับผมนะออกสีส้มเนาะ เราต้องลุ้นให้มันออกสีแดงนะทุกคนถึงจะได้ ยู อาร์ เนาะ อ่ะผมลืมกดข้ามแอนิเมชันนะไม่เป็นไร นะครับ สีส้มมาสองตัวครับทุกคน เอส เอส อาร์ มาครับ สองตัวเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวลองสุ่มดูนะครับ ได้ไหม เอส เอส อาร์ บวกนะ น่าจะไม่ออกแน่นอนนะครับ ขนาดสุ่มหน้าตู้นะทุกคน สุ่มไป เอส เอส อาร์ ครับผม ลองมาสุ่มดูนะครับผมมันแจกเยอะนะนะครับ เห็นไหมพวกแสงมืดมันจะดีกว่าพวก ธาตุไฟธาตุดินธาตุลมพวกนี้เนาะ เรามาสุ่มดูนะครับ อ่าแล้วก็จะมีพวกระบบ ต่างๆเนาะอ่าระบบการตีบวกอาวงอาวุธนะครับ อ่าระบบ อ่าตีบวกอาวุธเนาะการใส่อัญมณีใส่รูนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็การอัพสกง skill นะครับผม นี่เลย skill ช่วงแรกก็จะมีแค่สี่ skill เนาะ แล้วมันก็จะให้เราเปลี่ยนคลาสอะไรต่างๆนะครับผมมันก็จะปลดล็อกนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงนี่เลยนะครับผมที่เราสุ่มหาในตู้กาชาเนาะ นะครับอันนี้ผมได้ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้นะผมได้ฟรีเนาะ แล้วก็ตัวนี้ ยู อาร์ ได้แค่หนึ่งตัวนะทุกคน หาโคตรยากนะครับมีการ จัดทีมได้ด้วยนะครับผมเนาะ จัดได้สามตัวเนาะช่วงแรกก็จะปลดล็อกแค่หนึ่งตัวนะครับ อันนี้นะครับผมเราต้องเปลี่ยนคลาสก่อนเนาะถึงจะใส่ได้นะครับ ใส่เพิ่มได้เนาะมีการอัพดงอัพดาวด้วยนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ อ่าลองมาใส่ดูนะครับผมแล้วก็ จะเป็นระบบตัวละครหลักของเราเนาะ อ่าค่า stat ต่างๆอะไรพวกนี้เนาะก็ปีกนะครับสามารถอัปเกรดได้ แล้วก็วัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็สามารถอัปเกรดได้เหมือนกันนะครับมันช่วยในการดันค่าพลังลบ อ่าสกง skill เนาะ อันนี้ก็จะเป็น สารานุกรมนะครับผม จะเป็นสัตว์เลี้ยงของเรานั่นแหละนะครับ อ่าระบบกงระบบกิลก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผม อ่าลองมาเล่นดูครับผมสำหรับเกมนี้นะ ภาพกราฟิกโคตรดีนะครับ อ่าแล้วก็ทาง X เจ็ด Game นะครับผมได้ทำการแจก คูปองเนาะหกร้อยสี่สิบแปดหยวนนะครับผมมาที่สวัสดิการ มาที่คูปองตรงนี้นี่เลยครับผมเห็นไหม หกร้อยสี่สิบแปดหยวนเนาะหรือประมาณ สามพัน บาทไทยนะครับผมแจกทุกวันนะ นะครับ เราสามารถใช้ได้ฟรีๆเลยนะครับผมสายฟรีสายเติมน้อย เล่นได้สบายๆนะครับอ่ะผมขออนุญาต สอนวิธีการใช้คูปอง เงินสดฟรีนะครับผมให้ทุกคนเลือกแพ็คที่ต้องการที่จะเติมเงินได้เลยนะครับ มาที่ วี พี นะครับ กด เลือกแพ็คได้เลยนะครับผม อ่าในตัวเกมมันจะแจกบัตรคูปองให้เราอยู่แล้วนะครับทุกคนนะวันละหนึ่งร้อยบัตรนะครับผม นะครับหนึ่งร้อยคูปองเนาะ สามารถใช้ได้เลยนะนี่เห็นไหมครับ ซื้อได้เลยนะครับผม บอกเลยเกมนี้โคตรดีครับ ซื้อได้เลยครับผม วี ไอ พี อะไรพวกนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ใช้คูปองเงินสดให้ดูเลยละกันนะผมเลือกแพ็คได้เลยเนาะ ตัวอย่างผมจะเลือกแพ็ค เก้าสิบแปดหยวนกดติ๊กเข้าไปครับกดไปที่ ซื้อโดยตรงครับผม แล้วก็รอสักครู่ครับนี่ครับเห็นไหมมันก็จะใช้คูปองให้เราเนาะ คูปองฟรีนั่นแหละครับกดยืนยันนะครับ ชำระ ศูนย์บาทนะครับผมกดชำระเงินได้เลย นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับผมสำหรับการใช้ คูปองเงินสดนะครับผมแบบฟรีๆนะ อ่าแล้วก็เกมนี้ครับผมทาง X เจ็ด Game ได้ทำการแจก gift code เดี๋ยวนะมาที่สวัสดิการมาที่ลานของขวัญ นะครับอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่ทาง X เจ็ด Game แจกเนาะ จะมีทั้งหมดสามโค้ดนะครับทุกคน อ่าลองไปกรอกดูนะครับ อ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราใช้เนาะ ฟังก์ชันการแปลภาษา booster คลิกอัตโนมัติ โคลนเกม ภาพซ้อนภาพนะครับผม อลองใช้ดูนะครับ ถ้าใครนะผมเข้าเล่นเกมแล้วเกมกระตุกนะครับผมแนะนำให้เปิดใช้ฟังก์ชัน booster เนาะ มันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของเราเสถียรขึ้นแล้วก็จะช่วยในการหา วี พี เอ็น ของเกมนะครับ อลองใช้ดูนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเกม Arcadia Breath of the Land นะครับผมเป็นเกม MMORPG เนาะ กราฟิกโคตรดีครับผมลองมาเล่นดูนะครับ สายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้สบายๆนะผมสำหรับเกมนี้เนาะมีภาษาไทยด้วยนะ เล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ